สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มาพับเหรียญโปรยทานเป็นรูปแบบง่ายๆกันนะคะ ก็จะเป็นลักษณะนี้ค่ะ ใช้ ribbon ไม่ยาวมากนะคะ แล้วก็ใช้ ribbon ไม่เปลืองที่สำคัญพับง่ายมากๆเลยค่ะ ก็มาเริ่มกันเลยนะคะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราก็จะตัด ribbon มาด้วยกันทั้งหมด 4 เส้น ความยาวเส้นละ 25 เซนติเมตรก็พอค่ะ จากนั้นเราก็พับปลายด้านหนึ่งลงมานะคะ จะเรียกว่าด้านสั้นนะคะ จากปลาย ribbon จนถึงรอยพับตรงนี้ ยาวประมาณ 10 เซนติเมตรค่ะ ก็พับแบบนี้ทั้ง 4 เส้นเลยนะคะ จากนั้นเราก็จะมาเริ่มทำฐานกันค่ะ อันนี้ก็คือเส้นที่ 1 ให้ด้านสั้นนะคะ อยู่ด้านบน เอาเส้นที่ 2 มาคล้องเส้นที่ 1 แบบนี้นะคะ ด้านสั้นก็อยู่ด้านบนเหมือนเดิมค่ะ ด้านสั้นจะอยู่ด้านบนทั้ง 4 เส้นเลยนะคะ เส้นที่ 3 คล้องเส้นที่ 2 แบบนี้ เส้นสุดท้ายค่ะ สอดปลายด้านสั้นนะคะ เข้าไปในรูของเส้นที่ 1 ก่อน แบบนี้ จากนั้นพลิกกลับด้านมาแล้วเอาปลายด้านยาวสอดเข้าไปในรูของเส้นที่ 1 นะคะ เหมือนกันกับด้านสั้นเลย แบบนี้ เราก็จะได้ฐานแบบนี้นะคะ จากนั้นเราก็จะใส่เหรียญนะคะ วางลงไปแบบนี้ แล้วเอา ribbon ด้านสั้นนะคะ จากด้านบนพับลงมาด้านล่าง จากขวาไปทางซ้าย แบบนี้นะคะ จากล่าง พับขึ้นด้านบน แล้วก็จากซ้ายไปขวา แต่ว่าปลาย ribbon ด้านซ้ายให้สอดเข้าไปในรูนี้ค่ะ ก็จะได้แบบนี้ จากนั้นเราก็พลิกกลับด้านมาค่ะ เอาด้านสั้นนะคะ ด้านบนสอดลงไปในรูนี้ค่ะ พับลงมาด้านล่างนะคะ สอดเข้าไปในรูตรงนี้ แล้วก็ดึงให้กระชับ เส้นขวานะคะ สอดเข้าไปในรูไปทางซ้าย แบบนี้ เส้นล่างก็สอดขึ้นด้านบนค่ะ สอดเข้าไปในรูนี้นะคะ แล้วก็เส้นซ้ายสอดไปทางขวาค่ะ แบบนี้ พอเสร็จแล้วเราก็จะพลิกกลับด้านมา ทีนี้เราก็จะมาพับด้านยาวนะคะ ก็จับ ribbon นะคะ เส้นไหนก่อนก็ได้ค่ะ เอาเส้นนี้ก่อนนะคะ บิดแบบนี้ ปลาย ribbon นะคะ มันจะโค้งเข้ามาแล้วก็ทับด้านหน้าของโคน ribbon แบบนี้ แล้วเอาปลาย ribbon สอดเข้าไปในรูนี้นะคะ ตรงนี้ ก็สอดเข้าไปเลย จะได้ลักษณะนี้นะคะ ทำให้ครบทั้ง4มุม จับ ribbon โค้ง แล้วก็สอดปลาย ribbon เข้าไปในรูนี้ ดึง เส้นถัดมาก็ทำเหมือนเดิมนะคะ โค้ง ribbon แบบนี้ สอดปลาย ribbon เข้าไปในรู แล้วก็ดึง เส้นสุดท้ายแล้วนะคะ จับ ribbon โค้งแบบนี้ สอดปลาย ribbon เข้าไปในรู แล้วก็ดึง เราจะได้ลักษณะนี้นะคะ ทั้ง4มุมเลย แล้วก็ดึงให้กระชับ ทั้ง4เส้นนะคะ จะได้ลักษณะนี้ ขั้นตอนถัดมานะคะ จับเส้นไหนก่อนก็ได้ค่ะ ส่วนเส้นอื่นนะคะ เราก็ปัดออก เอาใช้นิ้วโป้งนะคะ กดไว้ เราจะทำเส้นนี้ก่อนนะคะ ดึง ก็คือเราจะดึงให้กระชับนะคะ เวลาที่เราจะทำกลีบนี้เราก็จะดึงโคนให้มันกระชับด้วย ตรงนี้นะคะ ให้มันเป็นแหลมๆ จากนั้นจับ แล้วเราก็โค้ง ribbon แบบนี้นะคะ อีกรอบหนึ่งนะคะ จับมาแบบนี้แล้วสอดปลาย ribbon เข้าไปในรูนี้ มันจะฝืน ribbon นิดนึงนะคะ เราก็จะสอดเข้าไป มันจะมาโผล่รูนี้ ทีนี้เราก็ดึง มันจะได้ลักษณะนี้ค่ะ เป็นสามเหลี่ยมแหลมๆนะคะ เราก็จะทำให้ครบทั้ง4เส้น เส้นถัดมานะคะ เส้นนี้เราก็ดึงให้ตรงนี้มันกระชับ มันจะเป็นแหลมๆแบบนี้ แล้วบิดเอาปลาย ribbon สอดลงรูตรงนี้ ก็สอดเข้าไปเลย ดึงนะคะ เส้นถัดมา เส้นนี้ ดึงให้ตรงนี้แหลมนะคะ เสร็จแล้วเราก็บิด ribbon แบบนี้ สอดปลาย ribbon เข้าไปในรูนะคะ ดึงให้ได้สามเหลี่ยมแหลมๆด้านบน เส้นสุดท้ายค่ะ ดึงนิดนึงนะคะ แล้วก็บิด ribbon แบบนี้ อีกทีนะคะ จับ ribbon แบบนี้แล้วก็ หันบิดปลายนะคะ ให้สอดเข้าใต้ช่องนี้ค่ะ แล้วก็ดึง ทีนี้ก็เรียบร้อยแล้วนะคะ ขั้นตอนถัดมาเราก็ตัด ribbon ที่เกินมาที่ยาวๆเนี่ยนะคะ ออกค่ะ พอตัดเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะเอานิ้วชี้กับนิ้วโป้งนะคะ กดตรงนี้นะคะ ทั้ง4มุมเลย กด แล้วทีนี้มันจะเหมือนกับว่าตรงฐานเนี่ยเหมือนกับว่ามันจะโค้งขึ้นมาค่ะ มันจะดู สวยนะคะ แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับเหรียญโปรยทานน่ารักน่ารักแล้วก็ง่ายๆค่ะ